ฮายสวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้จะพามาชมสวนอีกแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ใช่สวนบุญสมนะจ๊ะ มาพามาดูดอกไม้เยอะๆค่ะ วันนี้จะมาเที่ยวสวนดอกไม้หน่อยค่ะ มีดอกไม้หลายๆชนิดนะคะ ดอกนี้ก็สวยค่ะเอาทุกคนให้ดูดอก เหมือนกันกับดอกอะไรนะคะ ที่ท้องนาเรา ดอกเอ่อดอกต้นสะต้นอะไร เออจำชื่อไม่ได้อีกแล้วบ้านเราเนาะ ดอกไม้เยอะค่ะ เวลานี้ดอกไม้บานสวยๆ ดอกนี้ก็แปลกตาดีค่ะ เห็นไหมคะ เป็นต้นแล้วก็เป็นดอกขึ้นมาเฉยๆนะคะ เป็นต้นเดียวๆ โอโมชิโร่ย สนุก อืม แล้วเป็นใบด้วย เป็นใบ เป็นดอกอย่างนี้นะคะ อืม บางยังไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นครั้งแรกค่ะ แล้วจะพามาดูอะไรนะคะ บอนไซใหญ่ๆค่ะ ที่นู่น บอนไซนะคะ หลายคนเขาบอกว่าต้นนี้ประมาณ อ่า ราคาจำไม่ผิดจำผิดหรือว่าไม่แน่ใจนะคะว่าแต่เคยถามเขาว่าอะไรนะคะ ต้นนี้ประมาณ อ่า เอ่อ เท่าไหร่นะจำไม่ได้ ลืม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  อ่า อ่า ที่ใส่กระถางเฉยๆเขาบอกว่า เอ่อ สี่สิบมั่ง สี่สิบมั่งหรือว่าร้อยมั่งไม่แน่ เขาพูดแต่ว่าลืม จะพามาชมดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สวยสวย สวยมากค่ะ ดอกไม้ ดอกอะไรก็สวยค่ะวันนี้ พามาชมดอกไม้ ดอกนี้กำลังบาน อันนี้ฤดูดอกไม้นี้นะคะ สวยมาก งามงามค่ะ <laughs> สวย อันนี้พูดดอกอะไรนะคะท่าน อันนี้
ツツジ。
คิซุจิ
ツツジ。
ซูซูจิแต่มีหลายๆสีค่ะ อันนี้เป็นสีชมพู อันนี้ก็เป็นสีชมพูเหมือนกัน ไอออกม่วงม่วงค่ะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ สวยค่ะ งามมาก เป็นดอกใหญ่ๆก็มีค่ะ ปีที่แล้วบุญสมถ่ายเป็นดอกใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าพันธุ์นี้เป็นดอกเล็กๆ สวยทั้งหมดเป็นดอกไม้ดอกไม้นะคะ สวนดอกไม้ค่ะ วันนี้สวนดอกไม้ จะพาไปดูในเฮาส์ด้วยค่ะ อ๋อ อันนี้ก็ต้นมัตสึ อ่า ต้นมัตสึ ใหญ่ค่ะ ใหญ่ ไม่รู้กี่ปีไม่แน่นะคะ เขาเอามาโชว์ขายค่ะ แต่หลายคนบอกว่าราคาแพง เลยคุณสมไม่แน่ใจว่าราคาจริงๆเท่าไหร่ แต่ว่าคนญี่ปุ่นบอกแพง มามาดูในเฮาส์นะคะพามาดูในเฮาส์ ดอกไม้อลังการ ดอกไม้ดอกไม้ ไม้ดอกไม้ えー、ビデオ撮らし、撮ってもいいですか？ありがとう。お父さんバラ綺麗。
バラすごい綺麗お父さん。これバラ、あ、ดอกอะไรนะคะ ดอกกุหลาบค่ะ อืมอ่าดอกกุหลาบเล็กๆนะคะ สวยสีส้มสีชมพูค่ะ แล้วก็ดอกไม้ อันนี้มีเหมือนกับดอกไม้แห้งนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ ดอกไม้อะไร ชื่ออะไรไม่รู้ ไม่แน่ ไม่ ไม่ ชื่ออะไรคะทุกสังอันนี้ ค่ะ
フランネルフラワー。
フラフラフラワー難しいね。うん。
これ。フランネル。
อืมอ่าอันนี้ดอกดาเลียค่ะ ดอกดาเลียบ้านเราพูดดอกอะไรไม่รู้คุณสมไม่รู้จัก อันนี้พูดอาจิไซ อันนี้พูดอะไรนะ ดอกขละ แต่ว่าบ้านเราก็ไม่รู้อีกว่าดอกอะไร สวยค่ะ ทั้งหมดสวยๆนะคะ ดอกไม้สวยแล้วก็ต้นไม้สวย แต่ว่าคนถือกระถางดอกไม้สวยหรือเปล่า ตัดสินใจเอาเองค่ะ โอ้ ดอกไม้ อันนี้ก็เป็นก็เป็นคล้ายๆลั่งนะคะ ดอกนี้เหมือนลั่งเหมือนกับของโกหก แต่ว่าดอกจริงๆ ดอกคล้ายๆ ดอกลั่งโอโมชิโร่ย สวยค่ะ โอ้ อันนี้ก็สวย อันนี้เป็นดอกอ่า ฟูจิ กำลังตอนนี้เวลานี้กำลังดอกฟูจิกำลังบานนะคะ สวยมากเป็นย้อยลงมาเลยค่ะ แต่ถ้าเข้าไปดูในสวนดอกไม้จะมีต้นใหญ่ๆ ตอนนี้เข้าที่นี่เขาขายพันธุ์ดอกไม้นะคะ ขายต้นสายพันธุ์ค่ะ ขายทุกอย่างในนี้ทั้งหมดขายค่ะ ทั้งหมดสายพันธุ์ อันนี้คิดว่าบ้านเราก็มีค่ะ สวยสวยดอกไม้มาชมดอกไม้ค่ะมาชมดอกไม้ หอมด้วยค่ะ ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะคะ เข้ามาในนี้หอมด้วย ไม่ใช่สวยเฉยๆหอมด้วย งามมากงามน่ารักมากค่ะ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบก็อลังการค่ะ อลังการอลังการ งานดอกกุหลาบค่ะ เลิศเลอ perfect มาก สวย อันดอกไม้กุหลาบดอกกุหลาบนี่เป็นสองสีนะคะ สีสีส้มกับสีแดงผสมกัน อันนั้นเป็นสีชมพูเฉยๆค่ะ สวย เดินเข้ามาแล้วเหมือนกับสวรรค์เลยเนาะ อันนี้ก็มีให้กินอาหารได้ด้วยค่ะ มานั่งกินอาหารกินกาแฟได้ด้วย ชมดอกไม้ไปด้วยนะ おはようございます。また見てくださいね。どうぞ。มีน้ำระวังลื่นนะ ระวังลื่นนะ ดอกไม้หลายๆชนิด อันนี้เป็นดอกกระดาษบ้านเรานะคะ แต่เป็นสีสวยเหมือนกันนะคะ ข้างบนออกสีชมพู ข้างข้างล่างเป็นคล้ายๆสีเขียวนิดหน่อยค่ะ เขาเป็นเขาทำเป็นต้นเล็กๆค่ะ ก็สวยดีนะคะ หลายๆสายพันธุ์ หอมหอมดอกไม้ ดอกไม้เฉยๆก็ชื่นใจค่ะเข้ามาใน หลายๆสายพันธุ์ดอกไม้เลยหอมหอม ดูยังไงก็สวยค่ะสวยมากเลิศเลิศเลิศ เสียงเงียบไปเหรอ <laughs> แต่สิว่าที่กระดาษปล่อยก่อน ก็มีผู้ชายเป็น สวยอยู่ ที่ปิดปาก Bunsom Phimphan ที่ไหน ที่ปิดปาก Bunsom Phimphan ที่ไหน ใส่ตะกิ๊กเตะอัพ